สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไปถ่ายรูปนะคะ รูปภาพ ตรงแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ระหว่าง วัดตำหนักใต้นะคะ ตรงข้ามกับวัดแดงธรรมชาตินะคะ ที่มี รูปปั้นพญานาคนะคะ องค์ใหญ่นะคะ ก็ ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ธรรมชาติ แม่น้ำ เรือโยง อันนี้ให้ดูเพลินๆนะคะ แต่มันอยู่ในโครงการแก้ไขปัญหารถติดนะคะ ก็ ระหว่างที่ รอยต่อแยกพระนั่งเกล้ารถติดมากนะคะ ไปแคราย แล้วก็ มีโครงการบอกว่าจะสร้างสะพานข้ามแม่น้ำระหว่าง วัดแดงธรรมชาติไปตรง สนามบินน้ำตรงตลาดจิตนะคะ ตรงประมาณแฟลตทหารนะคะ ก็คิดว่าถ้าไปตรงนั้นนะ หนึ่งจะต้อง กระทบกระเทือนผู้ใช้ถนนใช้ตลาดตรงนั้นการค้าเขาเดี๋ยวจะสะดุดนะคะ เราก็เลี่ยง แล้วทางตลาดเขาก็ขึ้นป้ายว่าไม่เอาสะพานนะคะ ทีนี้ถึงจะเอาไม่เอาแต่ว่าถ้าเราปล่อยรถลงตรงตลาดจิต คือเดิมเนี่ย ตรงแยกนั้นน่ะ ตรงแยกสนามบินน้ำสามแยกตรงเชื้อเพลิงหรือตลาดสดเสนันนะคะ ก็ติดอยู่แล้วนะคะ ติดอยู่แล้วถ้าเราระบายรถข้ามฝั่งแม่น้ำไปก็จะไปติดก็ต้องไปยูเทิร์นก็ไปติดกันอยู่เหมือนเดิม หนูก็เลยมีความเห็นว่าถ้าแก้ไขปัญหาตรงนี้ ควรจะขยับมาตรงระหว่าง วัดแดงธรรมชาติ ระหว่างวัดแคนอก กับกระทรวงพาณิชย์นะคะ ตรงนั้นเป็นที่โล่งไม่ค่อยสะเทือนของใครมาก มีบ้านก็ไม่กี่หลังนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นลานกว้างๆนะคะ ระหว่างวัดแคกับกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็วัดแดงข้ามมาหนูถือว่าได้ประโยชน์มากเลยนะคะหนึ่งทางวัดแดงก็เจริญด้วยนะคะ แล้วก็ข้ามมาตรง กระทรวงพาณิชย์รถก็เลี้ยวเข้ากระทรวงพาณิชย์ได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปยูเทิร์นไกลนะคะ แล้วก็แบ่งปันรถจาก เส้นพระนั่งเกล้าเนี่ยไปไว้ตรงเส้นวัดแดงนะคะ ก็ เบาไปเยอะนะคะ แล้วก็รถเส้น345ก็มาไม่ต้องถึงพระนั่งเกล้าก็จะเลี้ยวเข้าตรงซอยวัดแดงนะคะ ข้ามฝั่งไปได้เลย ระบายรถได้ดีแล้วรถที่ไปโรงเรียนอนุราชนะคะ ไปส่งนักเรียนก็ประมาณสัก 2,000 คันนะคะ เราก็คิดว่ามาสองฝั่งนะคะ ก็ แบ่งให้รถเนี่ยข้ามฝั่งตรงกระทรวงพาณิชย์แล้วออกซอย ทะลุซอยลงน้ำแข็งหน้าวัดแคค่ะ ทะลุไปโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ได้นะคะ อันนี้ถือว่าระบายรถได้เป็นพันๆคันเลยนะคะ ไม่ต้องมาเบียดกันนะคะตรงนี้ แล้วก็มีโครงการเล็กๆตรง สะพานพระนั่งเกล้าอะค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นซอยเมโทรลักษ์ ตรงสะพานพระนั่งเกล้านะคะ ก็ ก็ตอนนี้รถก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่อนาคตคงเยอะนะคะ ก็มีตรงซอย ตรงแกรนเก่าค่ะ สามารถที่จะตรงนนนิชาสามารถที่จะทำซอยเข้าออกเพิ่มให้เขามาทะลุซอยย่าม้วน ซอยเมโทรลักษ์อะค่ะเพราะป้องกันปัญหารถติดได้นะคะ แล้วก็ช่วยระบายออก2ช่องทาง อันนี้คือแก้ปัญหา ใกล้ๆบ้านนะคะ แล้วก็หนูเชื่อว่าจะทำให้รถติดน้อยลงนะคะ อันนี้2ข้อที่หนูมีความคิดเห็นนะคะ แล้วสะพานอันนี้สะพานตรงที่จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างวัดแดงธรรมชาติกับ วัดแคนอกกระทรวงพาณิชย์เนี่ย หนูก็มีความรู้สึกว่าอยากให้เป็นสะพานบุญ เรี่ยไรคนละบาทเนี่ยนะคะเรี่ยไรคนละบาท 70 ล้านคนก็ได้ 70 ล้านบาท หนูว่าทำสะพานได้นะคะ แล้วก็ได้บุญด้วย หรือใครจะทำมากกว่า1บาทก็ไม่เป็นไรนะคะ เห็นว่าคนส่วนใหญ่ก็ทำบุญนะคะ ทำบุญกับวัด สร้างโบสถ์สร้างศาลานะคะ แล้วก็ ทำบุญกับโรงพยาบาล ทำบุญกับโรงเรียน ได้บุญทุกที่นะคะ แต่บุญทำสะพานเนี่ย เป็นบุญที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็คือเราได้ใช้ประโยชน์มากนะคะ จะสังเกตว่าเช้ามาคนต้องขับรถข้ามสะพาน ทั้งรถใหญ่รถเล็ก มอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะรถตู้นะคะ รถบัส แล้วก็จักรยาน คนเดินข้ามนะคะ ใช้ประโยชน์ทุกวันนะเช้าเย็นนะคะ ถามว่าสะพานได้เว้นว่างการใช้งานไหม สะพานยังไม่มีการเว้นว่างจากการใช้งานนะคะ แล้วบุญเราเนี่ยจะต่อเนื่องอย่างแบบไม่มีหยุดหย่อนนะคะ ถ้าเราทำบุญสร้างสะพานเนี่ย เชื่อว่าบุญตัวเนี้ยจะส่งผลให้เราเนี่ยทำกิจการอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็ได้บุญค่ะ ก็อธิษฐาน ทำบุญข้ามพ้นความยากจน ข้ามพ้นความทุกข์ ข้ามพ้นวิบากกรรม ข้ามพ้นความเจ็บป่วยนะคะ ก็อธิษฐานเอาบุญเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครทำไม่ดีมาทำบุญอธิษฐาน แล้วก็ น้อมถวายบุญกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ แล้วก็องค์เทพ แล้วก็พระแม่ธรณีพญานาคพระปู่ฤาษี แล้วก็ผู้ที่เคยสร้างเวรสร้างกรรมร่วมกันมาก็ได้รับบุญอนุโมทนาบุญนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปสวยๆมาให้ดูนะคะ ก็ระหว่างการแก้ไขปัญหาตรงนี้หนูเชื่อว่าไปได้สวยเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเข้ามาดูมาชม ขอให้มีความสุขปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินใช้มีเงินเก็บ ครอบครัวอบอุ่นมีความสุข สวัสดีค่ะ